ได้ใช้เป็นวันนี้เราจะมาดูเทคนิคการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ในกรณีที่รถเรามีปัญหาความร้อนสูงและเกิดน้ำดันนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากตัวความร้อนสะสมมานาน หรือว่าปัญหาเกิดจากเรื่องฉุกเฉินนะครับ อาจจะเผลอเลอความร้อนขึ้นสูงนะครับ จนเกิดน้ำดันขึ้นมาระหว่างการเดินทางนะครับ มันมีวิธีเทคนิคอย่างหนึ่งที่ช่วยป้องกันปัญหาลดความเสียหายลงไปได้ นั่นก็คือการนำฝาหม้อน้ำที่มีอยู่ ถ้ากรณีอยู่ตรงหม้อพักก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บางรุ่นไม่มีหม้อพักก็อยู่ตรงที่หม้อน้ำเลยนะครับ เปิดฝาหม้อน้ำออกมานะครับ นี่กรณีที่ว่า เราจะทำการเติมน้ำเข้าไปในรอบใหม่แล้วนะครับ เดิมทีเนี่ยตัว ฝาหม้อน้ำนะครับ จะมียางอยู่สองชั้น คือตัวด้านในแล้วก็ตัวด้านนอกนะครับ ตัวด้านนอกตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอุด นะครับ ไม่ให้ตัวน้ำเนี่ยกระฉอกออกมา หรือว่าถ้าเกิดแรงดันเนี่ยนะครับ จะให้แรงดัน แรงดันให้น้ำออกมาด้วยนะครับ แต่วิธีการนี้นะครับ เราจะทำการนะครับ ตัดยางตัวนี้ออกนะตัดยางตัวนี้ออก ตัดยางตัวนี้ออกนะครับ ให้เป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เมื่อเกิดเหลือแต่โลหะแล้วเนี่ยไอ้ตัวโลหะตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถที่จะอุด นะครับ ตัว ท่อเติมหม้อน้ำได้สนิทนะครับ อากาศที่เกิดในระบบนะครับ จะสามารถเล็ดออกได้ นะครับ จะช่วยลดแรงดันอากาศที่อยู่ภายในระบบระบายความร้อนนะครับ ช่วยลดปัญหาหม้อยางไอ้ท่อยางหม้อน้ำบวม แล้วก็ อาจจะแตก ได้ระหว่างการเดินทางต่อ หรือว่าหลุดได้ในกรณีที่เกิดว่าตัวคอหม้อน้ำเนี่ยนะครับไม่ค่อยแน่นสนิทแล้วนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ ไม่ได้เป็นวิธีการแก้ไข ในที่สุดเราก็จะต้องระมัดระวังเรื่องความร้อนอยู่เหมือนเดิม เพราะว่านอกจากอากาศที่ออกมาแล้ว จะต้องมีน้ำเล็ดออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องหมั่นดูเรื่องความร้อนขณะเดินทางด้วยขณะที่เรายังไม่มีเวลาจะแก้ไขปัญหาตัวต้นเหตุหลักนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้แก้ไขไปก่อนนะครับ เพื่อลดปัญหาความเสียหายที่จะเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่